6. เสขิยกัน แม่เจ้าทั้งหลาย ธรรมคือเสขิยะเหล่านี้มาถึงวาระที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อๆตามลำดับ 1. ปริมันทละวรรค ว่าด้วยการนุ่งห่มเรียบร้อย สิกขาบทที่ 1 เรื่องภิกษุณีฉัพพคี 1240 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุณีฉัพพคี ครองอันตรวาสก ย้อยข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้าง พวกชาวบ้านพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุณีทั้งหลายจึงครองอันตรวาสกย้อยข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้าง เหมือนหญิงคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินชาวบ้านตำหนิประนามโพลธนา บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่าไฉนพวกภิกษุณีฉัพพคีจึงครองอันตรวาสกย้อยข้างหน้าบ้าง ย้อยข้างหลังบ้าง ครั้นแล้วภิกษุณีเหล่านั้นได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ